บันเทิงรายวันสวัสดีครับ พระเอกหล่อทะลุบัตรประชาชน เจอแฟนชมออกสื่อแบบนี้ก็เขินแย่ คนนี้หล่อตรงปกจริงไม่จกตาแน่นอนสำหรับพระเอกไมค์ภัทรเดช สงวนความดี หวานใจของสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ วัชรตระกูล การันตีด้วยภาพล่าสุดหลังจากที่เจ้าตัวเดินทางไปที่เขตเพื่อทำบัตรประชาชนใบใหม่ พร้อมระบุแคปชั่นว่าบัตรประชาชนใบใหม่ไฉไลกว่าเดิม ซึ่งเป็นไวรัลมากๆ ถูกพูดถึงกันอย่างมากกับออร่าความหล่อทะลุบัตรประชาชน แม้แต่สาวปุ๊กลุกยังเอ่ยปากชมว่าไปทำบัตรต้องหล่อขนาดนี้ไม่ธรรมดา เรื่องอวยแฟนนี่ขอให้บอก ต้องสวยและหล่อขั้นเทพจริงๆครับ เพราะเวลาถ่ายรูปลงบัตรประชาชนแล้วรอดยากจริงๆครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ